ใส่ว่า ใส่ว่าสิหาแผนกันใส่ว่าสิมีกันตลอด
ชีวิตเราเปลี่ยนไปถึงขนาดไหนจากวันที่เราเจอกัน2ล้านวิว
ครับ
กับ100ล้านวิว
รู้เลยว่า เวลาของคนเราเท่ากันแต่การใช้เวลาของคนต่างกันเยอะมาก
ยังไง
เมื่อก่อน24 ชั่วโมงของผมอยู่กับการ หางานหาตัวตนหาเงินเลี้ยงชีพตัวเอง
อืม อืม
ตอนนี้ผมกำลังหาคือกันหาเหมือนกับหาคือกันโดยมีภาษาอีสานเลย
อืม
หาเหมือนกันหาเวลานอนหาเวลาพักผ่อน
อืม
เพื่อที่จะทำงานต่อ
อ่ะมาถึงตรงนี้แฟนๆก็คงแบบเอ๊ะมันต่างกันยังไงวะตอนนั้นก็คือหาตัวตน
ครับ ครับ
หาตัวตนของก้องคืออะไรครับ
คือผมไม่อยากเป็นแค่ คือผมเป็นคนที่มองสูงมากเวลาผมทำงานแจกใบปลิวผมก็คิดว่าวันหนึ่งผมต้องเป็น organize หัวหน้าคนที่ไปหาเด็กมาแจกใบปลิวให้ผมทำงานก่อสร้างผมก็คิดว่าผมอยากจะ
อ่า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 
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อืม
เหมือนกันกับการที่ผมร้องเพลง
ตั้งเป้าไว้
ผมก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมจะร้องเพลงผมจะร้องเพลงคนอื่นไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นผมร้องเพลงคนอื่นผมก็จะเป็นแค่ นักร้อง cover
อืม
เหมือนเป็นแค่ได้แค่ก๊อปปี้
อืม
ซึ่งผมมองให้สูงมากถ้าผมวันหนึ่งผมจะเป็นนักร้องจริงผมขอเป็นนักร้องที่เป็นตัวตนของผมเอง
อืม
เพลงของผมเองแล้วก็แนวทางวิธีการใช้วิธีการร้องก็เป็นผมเอง
อืม
ก็เลย
คืออันนี้เราไม่ได้ว่าพาดพิงถึงคนอื่นแต่คือมันเป็นวิธีการคิดของเรา
ไม่ ครับ มัน วิธีการคิดของเราครับ
ถ้าเกิดเราจะตั้งเป้าหมายเราต้องตั้งเป้าหมายให้สูงไว้ก่อน
ตั้งสูงไว้ก่อนครับผมมองไม่สูงมากแต่ก็ล้มเหลวบ่อยมาก
อืม อืมอืมอืม
ล้มเหลวบ่อยมากก็เลยอยากจะให้ทริคนึงให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าพี่ๆน้องๆศิลปินที่กำลังเข้ามาในวงการอย่ามองว่าทำไมคุณก้องห้วยไร่ทำไมก้องราชจำปาทำไมโชคดีจัง
ครับ อ่า
ทำเพลงขึ้นมาเพลงเดียว
อ่าอ่า
ฟลุกดังมีชื่อเสียงขึ้นมามีชีวิตที่สุขสบาย
อืม
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชื่นชอบมีแต่คนรักอยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
อ่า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 
เราก็เที่ยวเตร่ไปสิ
อืม
เต้นไปสิ
อืม
วันหนึ่งเราเกิดอารมณ์ สุนทรีมาทำเพลงก็เพลงหนึ่งดังมาก็ดังเหมือนก้องห้วยไร่
อืม
คิดผิดมาก
อืมกว่าที่จะมาถึงไสว่าสิบ่ถิ่มกันเนี่ยก้องแต่งมากี่เพลงทำมากี่เพลงเอาเฉพาะที่เป็นก้องห้วยไร่นะ
ชาวบ้านเป็นก้องห้วยไร่เกือบ60เพลงครับ
อืม
เขียนร้องลง Facebook โดนตำหนิเพลงนี้ไม่ใช่เขียนใหม่ร้องใหม่
อืม
ก็เขียนใหม่ร้องใหม่เขียนใหม่ร้องใหม่อยู่เรื่อยๆกว่าจะมาเป็นไสว่าสิบ่ถิ่มกันแล้วไสว่าสิบ่ถิ่มกันเสร็จปั๊บเป็นมินิเลยไหมไม่
อืม อืม
มีเวอร์ชันแรก2 3 4 5 6 7 8 9 10
กี่เวอร์ชันก่อนจะมาถึงเวอร์ชัน final เนี่ย
โอ้เยอะมาก เยอะมากครับเยอะจนจำไม่ได้ทั้งเปลี่ยนเนื้อร้องไปหมดเลย เปลี่ยนท่อน เพิ่มเข้ามาใหม่
อ่า
เปลี่ยนจังหวะดนตรีใหม่
อ่า
เปลี่ยน วิธีการร้องใหม่เปลี่ยนวิธีการเอื้อนใหม่คือมาเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
อ่า คือปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือพูดง่ายๆก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันก้องบอกว่าทำงานกันไม่กี่คน
ไม่กี่คน
แต่ในความเป็นจริงแล้วมีแฟนๆที่นั่งอยู่ดูใน YouTube ดูใน Facebook ของก้อง
นั่น แหละคือคนทำงานของผม
นั่นคือโปรดิวเซอร์ของก้อง
ใช่โปรดิวเซอร์ของผมคือผมฟังกับคนหมู่มาก
อืม
ผมไม่ฟังความรู้สึกตัวเองถึงแม้ว่าผมจะชื่นชอบในงานเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นมาเองร้องขึ้นมาเอง
อืม อืม
แต่คุณอย่าลืมว่าจริงๆแล้วคุณทำให้ใครฟังคุณต้องทำให้คนอื่นฟังไม่ทำให้ตัวเราฟัง
อืม อืม
ก็เลยต้องอิงว่าทุกคำคอมเมนต์เล็กๆมีผลต่อผมทุกอย่าง
อืม อ่ะพูดมาถึงอย่างนี้แล้วมันจะมีปัญหาว่าเฮ้ย
ครับ
คนมันจะมีบางคนที่จ้องจะติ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 ที่เขาเรียกเกรียนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เรามีการรับมือวิธีการรับมือกับคนพวกนี้ยังไง
มองข้ามครับผมมองข้ามผมรู้ว่าติเพื่อก่อกับติเพื่อความสะใจมันจะแยกแยะกันมันคนละกลุ่มเลย
อ่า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 
เพลงนี้ดีนะแต่ว่าเราว่านายต้อง เพิ่มโน้นเพิ่มนั่นคือติเพื่อก่อ
อ่า
แต่อุ้ยฟังแล้วก็ไร้สาระไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็เอื้อนอะไรก็ไม่เป็นสับปะรดเราก็ทิ้งมันไป
อืม อ่าคือพูดง่ายๆเราเลือกดูเฉพาะคอมเมนต์ที่ถ้าคุณติแล้วคุณมีแนวทางให้เราด้วยว่าจะแก้ไขยังไง
ครับ ใช่ครับ เราก็ทำตามสิ่งที่เขาต้องการแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดเพื่อที่จะเพื่อรักษาความเป็นตัวตนของเราไว้ด้วยแล้วก็เพื่อให้
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราส่องกระจกยังไงก็ชมว่าตัวเองหล่อ
อืม
ไม่มีใครชมว่าตัวเองไม่หล่อเพราะฉะนั้นพอมีเสียงสะท้อนเข้ามาเราก็ต้องยอมรับให้มันได้แล้วก็
อืม
ปรับปรุงตัวเองครับ ก็เลยกลายมาเป็นไสว่าสิบ่ถิ่มกันเวอร์ชันปัจจุบัน
อืมเวอร์ชั่นมหาชน
ครับ เวอร์ชันมหาชน
ต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้ได้คำติชมจากทุกคน
ครับ
อืม
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
เกินล้านคอมเมนต์ครับ <laughs> ไม่ใช่เกินล้านคอมเมนต์ใน
ก็กว่าจะมาถึง ใน
YouTube นะครับแต่ว่าคือทุกที่ที่เราไปเล่น
รวม
รวมๆ
อืม อ่ะมาถึงตรงนี้
ครับ
ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดไหนก้องห้วยไร่2 ล้านวิวกับก้องห้วยไร่1 ล้านวิวซึ่งตัวตนของก้องอ่ะ พี่เป็นคนโพสต์ใน Facebook ของพี่เองว่าก้องคือก้อง
ครับ ครับ ครับ
วันแรกที่เจอก้อง
ครับ
ตอนยังไม่ใช่ก้องห้วยไร่
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
ครับผม
วันที่ก้องเป็น2 ล้านวิวก็ยังเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
แต่คนที่สรุปดีที่สุดคือก้อง
ครับ คือจริงๆแล้วณตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าเรายังเป็นเราคนเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือเวลา
อืม
ที่เราจะมอบให้กับคนที่สำคัญของเราต่างๆนานามันน้อยลงเรื่อยๆจนบางครั้งก็เกิดความน้อยใจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือญาติสนิทน้องๆที่คบหาที่ดูใจที่หรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่เคยไป ไปมาหาสู่กัน
อืมอืม
มันจะน้อยลงนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่มันมีผลกระทบต่อก้องจริงๆคือเขาอาจจะมองว่าเราเปลี่ยนไป
อืม
ดังแล้วมีชื่อเสียงแล้ว
อืม
เปลี่ยนไปหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันเป็นการทำงานที่เราต้องทำงานเพื่อไม่ได้เพื่อตัวเองแล้วทีนี้มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องพบเจอกับใครหลายๆคน ที่มันเปลี่ยนไปการเป็นอยู่ของครอบครัวที่มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
คุณพ่อคุณแม่สบายมีชีวิตที่สบายขึ้นพี่สาวพี่เขยที่เคยลำบากจากการทำงานทั่วไปมาอยู่กับเราเขาก็แบ่งเบาภาระ
อืม อืม อืมอืมอืม
ของเขา งานเขาก็เบาลงแต่ผมก็ไม่ให้หยุดเลยเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีก็คือความเป็นคนที่ต้องมีคุณค่า
อืม
ไม่มีใครคงอยากจะอยู่แค่ขอเงินใครก็อยากทำงาน
อ่าอ่าอ่า
ครับ ก็สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆคือผมสามารถดูแลครอบครัวตัวเองได้ครับ
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้
ครับผม
พอเพลงแรกออกมาฮิตระเบิดระเบ้อทั่วบ้านทั่วเมืองความกดดันที่จะมาเพลงต่อๆไปแน่นอนมันมีมาก
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ส่วนตัวก้องไม่มีเลยครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะเพราะบางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยเพลงแรกออกมาอัลบั้มแรกออกมาดังอย่างนี้อัลบั้มที่สองคนต้องคาดหวังเยอะกว่านี้
ครับ ครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีคนมาคาดหวังกับงานเพลงของเรา
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าจริงๆแล้วผมทำงานเพลงนี้ขึ้นมา ผมไม่มีความคาดหวังว่ามันจะเป็นเพลงมหาชนไม่มีความคาดหวังว่าจะมีคนฟังคนร้องเยอะขนาดนี้แต่เมื่อมันมาแล้วคือณตอนนี้ผมก็จะอยู่ให้มันอยู่กับมันให้เป็น
อืม อืม
แล้วก็ให้ยาวนานที่สุด ต่อไปคือมันไม่มีอะไรกดดันแล้วว่า ต้องเป็นเพลงที่ดัง
อืม
ต้องเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงต้องเป็นเพลงที่มีคนชื่นชอบเหมือนเดิม
อืม
แต่ผมต้องทำเพลงเรื่อยๆ
อืม
เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผมคือนักร้องลูกทุ่ง
อืม แล้วทุกวันนี้
นั่นผม จะโฟกัสมากกว่า
ก็ยังทำออกมาอยู่
ทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆ
อืม ลองติดตามหาฟังได้ที่ไหนเพราะตอนนี้ทุกคนจะโฟกัสไปที่ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ครับก็ตอนนี้ก็คือมีงานละครเสร็จปั๊บก็จะมีเพลงประกอบละครซึ่งใกล้ๆก็จะปล่อยพร้อมๆกับงานละครครับ
อืมอืม
ก็รออีกนิดนึงครับแต่ก็ยังคงความเป็นก้องห้วยไร่เหมือนเดิม
ครับ อืม
ครับ
อ่ะสุดท้าย
ครับผม
สรุปให้พี่ฟังหน่อยว่าความเป็นก้องห้วยไร่ในคำจำกัดความของเราที่เราพูดมาตลอดตั้งแต่เปิดรายการจนถึงตอนนี้
ครับ ครับผม
มันคืออะไร
ก้องห้วยไร่คือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานเลี้ยงชีพตัวเองเลี้ยงชีพครอบครัวแล้ววันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จกับการทำงานสายหนึ่งของเขาคือการร้องเพลงซึ่งเขาทำมาเยอะมาก แต่เขาไม่เคยยอมหยุด ไม่เคยท้อ จนมีทุกวันนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่มีฟลุกนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องศิลปินพี่น้องแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงทุกสาขาอาชีพนะครับอย่าเพิ่งท้อตั้งใจทำงานทุกๆงานไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าจะมีคนที่ล้มเหลวตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น คำจำกัดความของคำว่าก้องห้วยไร่คือสู้ไม่ถอยสักวันหนึ่งเป็นวันของเราครับขอบคุณมากครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยจ้ะ
ครับฝากถึงแฟนๆของซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจก้องห้วยไร่เสมอมานะครับถึงแม้เราไม่มีโอกาสที่ได้ค่อยได้พูดจาพบปะกันแต่ผมเชื่อว่าใจถึงใจกันยังไงก็ฝากด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่ๆนะครับแล้วก็ หลายๆคนอาจจะมองว่าเราไปเล่นละครเล่นโฆษณาหรือว่ามีงานอย่างอื่นคุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเป็นนักร้องลูกทุ่งไม่ลืมครับผมแค่ต่อยอดชีวิตงานของผมให้มีงานต่อๆไปที่จะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวต่อๆไปแต่ยังไม่ลืมว่าตัวเองเป็นนักร้องลูกทุ่งยังไงซุปเปอร์ลูกทุ่งก็จะมาสัมภาษณ์ผมตลอดไป อีก 4,000 ปีครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยว รายการ 4,000 ปีใครจะอยู่วะ
โอ้โห <laughs> พี่กับผมนี่แหละ
เอาให้อยู่กันถึงขนาดนั้นนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ก้องด้วยแล้วเดี๋ยวต้องไปงานต่อ
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมวันนี้
วันนี้มีอีก 3-4 คิวเลย
ใช่ครับผม
สู้ๆไว้
สู้ๆพี่
เป็นกำลังใจให้
คำนี้ได้ยินจากพี่บ่อยมากชัดเจน
บ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกัน